ทางด้านของเด็กใหม่เนี่ยคันนิงแฮมอุ้ยหน้าเป้าเหรอ
สั่งซื้อ Coins ในเกมฟีฟ่าได้ที่ buyfifacoin.net บริการรวดเร็วทันใจ ใส่โค้ด ZEAN รับส่วนลดอีก 5% ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ
สวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับโดยเนื้อหาในวันนี้เนี่ยเราก็อยู่กับซีรีส์น้าสันติซีซั่น3 part 7แล้วครับผมขอบคุณ fan art กันก่อนเลยนะครับผมสวยงามเหมือนเช่นเคยเลยครับโอ้โหภาพนี้เนี่ยน้าสันตินี่เข้มปัดมาเลยครับผมยังไงก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับผมถ้าใครอยากให้ fan art ของตัวเองขึ้นหน้าคลิปเนี่ยก็สามารถส่งมาได้ที่เพจ ZEAN FIFA กันเหมือนเช่นเคยเลยครับผมใน part นี้มันก็อาจจะดูแปลกๆหน่อยนะเพราะว่าไม่ได้ใส่ green screen แล้วครับจัดห้องใหม่นะครับผมจริงๆมันก็ไม่แปลกหรอกเพราะว่าผมก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตามอารมณ์แบบนี้ปกติอยู่แล้วครับ โอเคสำหรับเนื้อหาใน part นี้เนี่ยก็จะเป็นช่วง deadline ของตลาดซื้อขายแล้วนะครับผมซึ่ง Nottingham Forest ของน้าสันติเนี่ยคิดว่าน่าจะไม่มีดีลเข้ามาเพิ่มในตลาดรอบนี้นะแต่ว่าน่าจะเน้นขายนะครับผมถ้ามีคนยื่นข้อเสนอเข้ามานะเพราะว่าด้วยสถานะการเงินตอนนี้เนาะมันก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแล้วก็อันนี้อะไรเนี่ยอดูมารู้สึกว่าจะถูกขายไปแล้วนะครับผม1,200,000 ปอนด์นะทางบอร์ดก็ให้งบมาช้อปปิ้งอีก 900,000 ปอนด์ครับผมจริงๆแล้วงบประมาณซื้อขายตอนนี้เรายังไม่ค่อยได้ใช้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะขยับไปช่วยจ่ายค่าแรงนักเตะซะหน่อยนะครับผมจริงๆค่าแรงมันก็ไม่ได้มากมายหรอกเพราะว่าเราต่อแต่ละดีลนี่คือได้มาถูกๆคุ้มๆทั้งนั้นครับเวทไปให้สัก 200,000 แล้วกันนะครับผมฝ่ายการเงินฝ่ายบัญชีเขาจะได้ไม่ต้องเครียดนะเดี๋ยวเราลองมาเช็คข่าวก่อนนะครับผมยูเว่นะเปิดตัวโทมัสปาเตนะครับผม แนวรับของยูเว่แดนกลางนี้น่าจะแน่นขึ้นเยอะนะครับส่วนซานโตสก็อันนี้มันเด็กเรานี่หว่า <laughs> เอาแกรายการแฉกูอีกแล้วเดี๋ยวก่อนเข้าสู่ช่วง10ชั่วโมงสุดท้ายก่อนตลาดจะปิดเนี่ยไปดู top deal ซะหน่อยนะครับผมรู้สึกว่าดีลใหญ่ๆมันก็ยังคล้ายเดิมนะอิโมบิเล่วามิยังซาอูเดปายนะครับเดเรอัลลี่ big deal ที่เพิ่มเข้ามาก็น่าจะมีแค่โทมัสปาเตนะครับผมถ้าจำไม่ผิดนะอินากิวิลเลียมย้ายจากแอตเลติกบิลเบาไปเลสเตอร์ซิตี้นะครับผมโอเคดาริกว่าเนี่ยขายออกไปแล้วนะครับ1,700,000 ปอนด์นะบอร์ดให้งบมาเพิ่มอีก1.3 ล้านนะครับผมโอ้โหพอให้งบมาเพิ่มแล้วคันไม้คันมืออยากซื้อเพิ่มเหมือนกันนะ <laughs> แล้วก็ทางด้านของเจกินสันนะครับผมรู้สึกว่าจะยังตกลงกันไม่ได้นะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรนักเตะระดับคาวเจกินสันเนี่ยผมว่ายังไงก็ขายออกอยู่แล้วครับเขาเคยน่าจะอยู่อาร์เซนอลไหมถ้าจำไม่ผิดนะครับผมเดี๋ยวลองเข้ามาเช็ครายละเอียดการเงินภายในซะหน่อยสิ ยอดขายเสื้อเนี่ย3อันดับแรกเนี่ยเบบูขึ้นมาที่3เลยนะครับผมโอ้โหฟอร์มร้อนแรงจัดไงแม่งพุ่งมาเลยครับวันเดียวนะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ debut earning นะครับผมอันนี้ก็น่าจะเป็นรายได้ที่ได้มาจากการเดบิวต์ของนักเตะใหม่ใช่ไหมเกมเมื่อ part ที่แล้วที่เบบูลงเป็นตัวจริงเนี่ยน่าจะเรียกยอดขายตั๋วเพิ่มเข้ามาได้อีก 400,000 กว่าเลยนะครับผมบวกกับพวกยอดขายเสื้ออะไรอย่างนี้ด้วยนะครับผมเพราะว่ามันเป็น shirt sale ไงบรรดาแฟนบอลน่าจะแห่ซื้อกันก่อนเข้าไปชมเกมกันเยอะนะครับแล้วก็หลายๆทีมในลีกตอนนี้เนี่ยไม่ค่อยมีการซื้อขายเท่าไหร่เนาะก็พอเข้าใจได้นะครับผมเป็นเรื่องที่เข้าใจได้นะเพราะว่าสถานะทางการเงินของแต่ละทีมก็น่าจะเจอปัญหาเหมือนกันหมดแหละครับ7ชั่วโมงสุดท้ายไหนดูซิข้อเสนอของกูยังเงียบอยู่นะครับ ไม่มีใครสนใจนักเตะกูเลยเหรอเนี่ยโอ้โหอ่ะไปต่อครับว่ากันยาวๆครับผมจะเข้า5ชั่วโมงอยู่แล้วเนี่ยยังเงียบนะครับถ้าเป็นตอนที่เราคุมเอเวอร์ตันตอนที่อยู่บนพรีเมียร์ลีกเนี่ยช่วงตลาดปิดนี่คือมันก็ยังมีมาเรื่อยๆใช่ไหมแต่คือแชมเปี้ยนชิพนี่แบบว่าเงียบเลยครับค่อนข้างเหงาเลยครับผมเหมือนตลาดวายแล้วอะตอนนี้หลุยส์ ซาเบโต้74ล้านโอ้โหพวกมึงนี่ใช้เงินกันฟุ้งเฟ้อจริงนะ <laughs> ไป1ชั่วโมงสุดท้ายครับผมหุ้ย อ๋ออันนี้ไม่ใช่อันนี้น่าจะเป็นพวก จดหมายรายงานอะไรเฉยๆนะครับไม่น่าจะใช่คำร้องขอซื้อขายนักเตะเราหรอก นี่ไงมึงยื่นมาตามหาเลยตอนตลาดปิดเนี่ยคือกะจะให้กูเซ็นตอนชั่วโมงสุดท้ายเลยหรือไงใครมันจะไปเซ็นทันวะติดต่อมาช้าเหลือเกินนะครับกลาสโกเซลติกเป็นทางด้านของฟิเกเรโดนะครับผมไหนไปดูราคาข้างในกันก่อนดีกว่านะมาเข้าไปคุยราคากันสักหน่อยสิโอ้โห ในที่สุดแกก็กลับมาแล้วครับผมนะสันตินะแม่แอบไปเที่ยวที่ไหนมาวะเนี่ยปล่อยเด็กฝึกงานทำงานซะนานใช่มูลค่าของเจ้าตัวเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ 1,800,000 ปอนด์นะครับผมเขายื่นมา2ล้านใช่ไหมโอ้โหระดับน้าสันติมาต่อเองเนี่ยจะให้อายเด็กฝึกงานมันได้ยังไงครับขอสัก2,300,000 ปอนด์นะครับผมทางเขาปฏิเสธทันควันเลยครับผมเขายืนยันที่2ล้านนะครับ น้าสันติคนโลภวันนี้ <laughs> จะได้โชว์ฟอร์มไหมเนี่ยอันนี้ถ้าเราขอแลกนักเตะในทีมเขาด้วยนี่เขาจะยอมไหมวะเนี่ยอุ้ยโรบินควยซันเขาจะยอมแลก8ล้านเขาไม่ยอมหรอกครับผมขอ2,200,000ละกันนะครับพี่ขอทิปผมสักเล็กๆน้อยๆนะ200,000พอครับไหนดูซิว่าจะใจดีหรือเปล่าโอ้ยเริ่มมาละเริ่มมาละถ้างั้นเราขอ215แล้วกันถ้าอย่างนั้นเนี่ยทางผมขอเป็น215ได้ไหมพี่โอ้โหเพิ่มมาอีกนิดหน่อยเองนะเหมือนเจอกันคนละครึ่งทางอะเนาะ โอเค ถือว่า จาก1.8 ล้านได้215ก็ถือว่า กำไรอยู่นะครับผมเพราะข้อเสนอเดิมของเราเนี่ยโดน reject ไปแล้วใช่ไหมล่ะถ้า25ไม่ได้ก็215ก็ยังดีอะเนาะปล่อยไว้นานเนี่ยราคามันจะตกเปล่าๆนะครับผมแล้วคือมึงไม่คิดจะมีใครจ่ายค่าฉีกสัญญากูเลยหรือไงวะเนี่ยจริงๆช่วงหลังตลาดปิดเนี่ยว่าจะให้พักยาวหน่อยนะครับผมอาจจะมาเร่งตารางฝึกซ้อมสักช่วงก่อนแข่งแล้วกันนะอันนี้ก็เป็น Recovery ไปนะครับผมแล้วก็ในช่วงวันพุธพฤหัสเนี่ยก็จะให้ recover 2วันติดเลยนะครับเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยนักเตะมันจะไม่ไหวนะโดยเฉพาะในผู้เล่นชุดหลักนะครับผมเอาเป็นว่าขอฟิตเต็มร้อยไว้ก่อนแล้วกันนะครับผมรู้สึกว่าจะมีผู้เล่นอยู่2คนของเรานะที่ติดภารกิจรับใช้ชาตินะครับเป็นทางด้านของสกอตแมคเคนนานะครับผมกับแฮร์รี่อาร์เธอร์นะ formation รอบนี้ลองเปลี่ยนบรรยากาศกันสักหน่อยนะครับผมจะมาเล่นเป็น 4-2-3-1 แบบ wide นะครับเพราะว่าผมจะลองเอาเคนจิฮิโนะเล่นเป็นกองกลางตัวรุกนะแล้วก็ทางด้านของอีลัสเบบูนะครับผมไปเล่นเป็นหน้าเป้านะครับแล้วก็โจเอลสโตนเนี่ยนั่งสำรองนะครับผมเพราะว่ายังไม่ฟิตเต็มร้อยนะครับอย่างว่าแหละดาวรุ่งพุ่งแรงมันต้องจับฝึกหนักหน่อยครับผมพาผู้ชมทุกท่านนะครับเตรียมมารับชมการถ่ายทอดสดนะครับผมระหว่าง Nottingham Forest ครับผมเปิดบ้านรับการมาเยือนของ Blackburn Rovers นะครับนักข่าวรวมทั้งแฟนบอลทั้งหลายเนี่ยก็ทุกสายตาจับจ้องมาที่อีลัสเบบูนะครับผมวันนี้เคนจิฮิโนะก็จะรับหน้าที่เป็น ลูกอีช่างป้อนนะครับผมป้อนให้อีลัสเบบูคนนี้เลยครับมาดู11ตัวจริงของทาง Blackburn Rovers นะครับจริงๆขุนพลเขาก็ไม่น่าจะอันตรายเท่าไหร่นะครับใช้ระบบ 4-3-3 เนี่ยวันนี้เราปกติเราใช้ 4-3 ใช่ไหมรอบนี้เรามา 4-2-3-1 ครับผมสวนเข้าไปเลยนะผู้ตัดสินเป่าเริ่มเกมที่ City Ground ครับเป็นทาง Nottingham Forest เจ้าบ้านนะครับผมเขี่ยเล่นก่อนบุกจากซ้ายไปขวาในชุดสีแดงนะครับเบบู ฮิโนะ อุ้ยแล้วฮิโนะยกสวยมาก โอ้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  ไม่มีเพื่อนมา support นะครับผมไปยากครับลูกนี้ แต่ว่า ฮิโนะเนี่ยเขาเป็นคนที่ผ่านบอลดีอยู่แล้วใช่ไหมผมคิดว่า ถ้าดันเขามาเล่นเป็นกลางรุกหรือหน้าต่ำเนี่ยแล้วคอยป้อนให้เบบูแบบนี้โอ้โหผมว่าน่าจะ work นะครับ <laughs> ถ้า คนดูคิดเห็นยังไงก็สามารถบอกกันได้ที่ใต้คอมเมนต์เหมือนเดิมเลยนะครับผมให้ตรงกลางที่เคนจิแม่งพอไม่มี minimap นี่ มองเกมยากเหมือนกันนะครับแล้วมุมกล้องใกล้อีกนะ โอเคโอ้โหผ่าบอลสวยมากครับ เอี้ยวตัวแปรโอ้โห ผม คมเหลือเกินพ่อคุณ โอ้โหเป็นทางอีลาสเบบูนะครับนี่โชว์ท่าดีใจเลยครับผม <laughs> มึงเอาท่าดีใจคน assist ให้มาทำเนี่ยนะโอ้โหดูครับลูกนี้นี่กดจนตัวเกร็งเลยครับผมเพราะว่าเขาเป็นนักเตะที่ค่าจบสกอร์ไม่ได้เยอะนะครับไอจังหวะที่แบบว่าต้องเอี้ยวตัวแปรเข้าเสาไกลแบบเนี้ยมันค่อนข้างยากนะครับผมแต่ก็เข้านะครับโอ้โหหยุดอะไรก็หยุดไม่อยู่จริงก็เบบูทุกวันนี้แล้วดูครับน้าสันติแม่ จับส่งลงนาทีเท่าไหร่ดีเนี่ยเบบูยังคึงหลอกล้อแล้ว ผ่านบอลได้น้ำหนักมันล้นไปเยอะครับเบบูแล้วเกมสวนของทางแบ็กเบิร์นโอ้โหลูกอีช่างล้ำหน้าครับมึงสิทธิ์อิสกี้หรือเปล่าเนี่ยดิเวโรฝากโจลอรี่แล้วโอ้โหเบบูมึงนี่วิ่งมาเอาบอลก่อนเลยนะครับ <laughs> กะไม่ให้ลอรี่วิ่งมาเลยครับผมอีลาสเบบูโอ้ยวิลเลียมขายาวครับชาวิส ให้อาร์มสตรอง อย่าโอ้กูใจเย็น ใจเย็นตึ๊บๆเลยอะลูกเนี่ย <laughs> รอบล็อกเลยครับ โอเคได้อยู่อู้เกี่ยวสวยแล้วโอ้โหผ่าน world class จ้ะถ้ามึงยิงได้นะเบบูมึง โอ้โห เรียบร้อยครับผมอีลาสเบบูอีกแล้วครับลูกนี้เบบูไม่เท่าไหร่ต้องชมฮิโนะครับผมคือแบบเกี่ยวลูกส้นมาแล้วผ่านบอลลูกนี้โอ้โหแบบ แม่ กูว่านะอวสาน4-3-3แน่นอนครับถ้าเคนจิฮิโนะกับเบบูมันเล่นเคมีเข้ากันขนาดนี้เนี่ยจะฝนตกฟ้าร้องแดดออกพี่แกก็ยิงได้หมดครับแบล็กเบิร์นโรเวอร์เอาบอลกลับไปเขี่ยเล่นต่ออีกแล้วนะครับ โอ้โหถือว่าพลาดโอกาสในการตีเสมอหลายต่อหลายครั้งนะครับผมพอทำไม่ได้เนี่ย เดี๋ยว โดนเราลงโทษเลยครับแดกสวยดอลเซน กูเผลอมอง minimap อีกแล้ว <laughs> รู้ทั้งรู้อยู่ว่ามันไม่มี <laughs> มันชินครับผมโซให้ไปอุ้ยแล้วลอรี่ โอเค โนะ
The fourth official has indicated there will be a minimum of 2 minutes.
Nope. วิลเลียม กรรมการก็เป่านกหวีดจบเกมการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกนะครับ กลายเป็นว่าเราก็นำอยู่ 2-0 แบบสบายๆนะครับผม ก่อนหน้านี้ก็แอบคิดอยู่เหมือนกันแหละว่าฮีโน่กับเบบูเนี่ยมันน่าจะเล่นเข้าขากันนะเพราะอีกคนนึงก็ผิวส่งบอลดีใช่ไหมอีกคนนึงก็หาช่องดีรวดเร็วแล้วก็หาพื้นที่จบสกอร์ได้ดีนะครับ แต่พอมาเล่นจริงเนี่ยเข้าขากันกว่าที่คิดไว้เยอะเลยนะครับผม กลางวันนี้เราค่อนข้างนิ่งนะในหลาย ๆ จังหวะนะครับผม อาจจะมีหลุดไปบ้างแต่ว่าโดยรวมถือว่าค่อนข้างโอเคครับ ยากนั่นแหละจะผ่านบอลเข้ากลางยากนั่นแหละนะต้องเลือกนะครับ ไม่งั้นเนี่ยต้องคืนหลังนะครับผมโชจิเตะก้นไปเลยครับเข้าสู่นาทีที่ 60 แล้วนะครับผมเดี๋ยวขยับตัวผู้เล่นซะหน่อยนะถอดน้องอินเดียออกนะครับแล้วส่งเป็นเจอร์สโตนลงมาขับเคลื่อนเกมรุกเพิ่มซะหน่อยนะครับตอนนี้ผมยังไม่หายเป็นหวัดเลยนะครับเสียงเนี่ย <laughs> ยังคงตันจมูกอยู่นะครับผม แดก อาร์มสตรองอู้โซลงมาช่วยเตะสวยครับ โอเคดอสันเอา รู้สึกว่าทางเขาจะเริ่ม pressing กันสูงแล้วนะครับ แม่ โอเค แกมาได้สวยครับเอาเราโล่งเลยครับผมโอ้โหทางพอเขาดันสูงนี่คือแบบ โอเคยังได้อยู่ โอ้โหเขาเริ่มไม่ให้เราพลิกแล้วครับผมดีที่เรายังไม่ได้ถอดเบบูกับเคนจิโนะออกไปนะครับเพราะว่ามี2คนนี้มันก็ยังพอช่วยให้แนวรุกแนวรับของเขาเนี่ยกดดันได้บ้างนะครับ นี่เก็บกินสบายครับไปโซ เบบูฝากสโตนแล้วอู้ ทำไมมันจะวิ่งเตลิดบอลทำไมวะส่งเมื่อกี้หลุดเลยนะเอาจังหวะนี้แทนก็ได้ครับเบบู ทีเงี้ยนะเป่าหยุดเร็วเหลือเกินว่าคุณโอ้โหเล็บตีนยาวไปนิดนึงครับแม่ถ้าตัดเล็บก่อนออกมาเนี่ยน่าจะไม่ล้ำนะลูกนี้กรรมการก็เป่านกหวีดจบเกมการแข่งขันครับกลายเป็นว่า Nottingham Forest ของเราก็สามารถเก็บ3แต้มในบ้านได้สำเร็จนะครับ ก็ถือว่าดูเหมือนจะชิลนะในช่วงครึ่งแรกนี่เหมือนชิลเลยครับผมแต่พอครึ่งหลังมาเนี่ยต้องชมคนนี้เลยครับน้าสันติลงมายิงประตูชัยนะทุย <laughs> โอ้โหแล้วดูสถิติหลังจบเกมครับโอกาส2เข้ากรอบ2ทั้งคู่นะครับผมโอ้เกมนี้ตัดสินกันที่ความเฉียบคมจริงๆนะโอ้โหแต่ว่าระหว่างเกมก่อนที่เราจะไปเจอกับ Middlesbrough เนี่ยเรามีเวลาพักน้อยมากเลยนะครับผมเดี๋ยวขอเคลียร์ตารางใหม่สักหน่อยแล้วกันนะครับเอาเป็นrecovery 2 วันติดเลยนะครับผมแล้วก็ค่อยมาซ้อมอีกทีวันศุกร์ก่อนแข่งนะครับเดี๋ยวเราต้องมาดูครับว่าจากที่เหลือน้อยกว่าครึ่งหลอดเนี่ยพอถึงวันแข่งจริงจะพร้อมลงหรือเปล่านะครับผมคือในแผงมิดฟิลด์ไม่ค่อยมีปัญหาหรอกเพราะว่าเรามีเจอร์สโตนอยู่แล้วใช่ไหมแต่คือในตำแหน่งหน้าเป้าหรือว่าตัว false nine เนี่ยมันเหนื่อยทั้งคู่ไงมันเพราะฉะนั้นมันก็น่าจะเสี่ยงอยู่นะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเราลองไปดูกันเลยนะครับผมโอเคถึงวันแข่งแล้วนะครับผมนักเตะส่วนใหญ่ก็ฟิตเต็มร้อยนะแต่ว่าอันนี้คือก่อนแข่งผมไม่ได้ลงโปรแกรมฝึกซ้อมให้พวกชุดหลักเลยนะผมให้พักเต็มที่เลยนะเว้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ค่าความเฉียบคมมันอาจจะน้อยหน่อยนะครับเกมนี้เดี๋ยวไปให้บทสัมภาษณ์กับนักข่าวซะหน่อยนะครับเดี๋ยวพวกเขาจะไม่มีงานทำนะครับผมนักข่าวก็ถามนะครับว่ามันก็เป็นเกมใหญ่นะระหว่างฟอเรสต์กับมิดเดิลสโบเนี่ยซึ่งพวกนักข่าวก็ยิงคำถามชี้เป้ามาเลยครับว่าน้าสันติคิดว่าใครจะชนะครับถ้าตอบไปว่าผมพร้อมที่จะชนะในวันนี้เนี่ยมันก็จะดูธรรมดาไปนะงั้นขอตอบไปแบบขิงๆเลยแล้วกันนะครับผมว่า ในช่วงที่เรา peak ๆเนี่ยเราไม่สนหน้าอินหน้าพรมอยู่แล้วครับผมโอ้โหความมั่นใจมาเต็มครับนักข่าวก็ถามนะครับว่าเกมในวันนี้เนี่ยน้าสันติจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่านะครับจริงๆถ้าตอบข้อนี้เนี่ยมันก็ครอบคลุมดีนะครับผมงั้นก็ตอบไปเลยครับว่าพวกเราเนี่ยจะพยายามทำให้แฟนๆ happy มากที่สุดนะครับผมซึ่งก็แน่นอนแหละมันก็ต้องชนะแหละเนาะถ้าจะ happy นะจุดสำคัญเลยครับผมก็คืออย่าเสียสมาธิเป็นอันขาดนะครับผมคือตราบใดถ้าเรายังมีสมาธิอยู่เนี่ยทุกอย่างมันก็ flow ไปในทางของมันอยู่แล้วครับแน่นอนว่ารวมถึงมาตรฐานฟอร์มการเล่นของทีม Nottingham Forest ตอนนี้ด้วยนะครับผมโอเค พาผู้ชมทุกท่านนะครับเตรียมมารับชมเกมการแข่งขันฟุตบอล EFL Championship ของอังกฤษนะครับเป็นเกมระหว่าง Nottingham Forest นะครับผมเปิดบ้านรับการมาเยือนของ Middlesbrough นะครับ ต้องบอกว่าเป็นเกมที่สำคัญอีกเกมหนึ่งเลยนะแฟนๆก็แน่นอนครับคาดหวังเหลือเกินนะคนนี้โอ้โห ยิงจน ตีนผุพังหมดแล้วเนี่ยน้าสันติก็ในที่สุดก็เลิกบ้าสักทีนะครับกลับมาใส่ชุดโค้ชสักทีนะแต่ว่าเกมวันนี้แฟนๆอาจจะแปลกใจกันเล็กน้อยนะครับเพราะว่าผมเลือกที่ใช้โอกาสแซมบ้านะครับให้โอกาสแซมบ้าลงแทนเฟเซอร์ฟอสเตอร์นะครับผมเพราะว่าแซมบ้าเขาก็ไม่ได้ฟอร์มแย่ใช่ไหมก็ผัดๆกันลงนะครับช่วงนี้มาดู 11 ตัวจริงของทางทีมเยือนกันสักหน่อยดีกว่านะครับผมมีทางด้านของแพดดี้แม็กแนนะแซมมอร์ซี่เลวิสวิงแอชลีย์เฟลเชอร์นะครับผมโอ้โห มาระบบ 5 อีกแล้วหลัง 5 อีกแล้วนะครับผม 5-2-1-2 ครับก็ต้องมาดูกันแหละครับว่ามันจะไหวไหมนะคือถ้าเกิดว่าไม่ไหวเนี่ยอาจจะต้องขยับไป 4-4-1-1 นะครับผมวันนี้ผู้ตัดสินเป่าเริ่มเกมที่ซิตี้กราวด์ครับเป็นทาง Nottingham Forest เขี่ยเล่นก่อน บุกจากซ้ายไปขวาในชุดสีแดงเหมือนเดิมนะครับผม จอห์นสันเจอโชจิโอ้โหหลังๆมานี่ โชจิแกพัฒนาในเรื่องของการ แย่งบอลได้ค่อนข้างดีเลยนะครับแล้วแดมลองโยนตัดไป โอ้ ย แม่ คือกะจะงัดข้ามหัวแบบสบายๆนะครับเห็นประตูเขาออกมาหน่อยนึงนะแต่ว่า น้ำหนักมันไม่ดีพอครับ โอ้โหกดหนาไปเหรอวะเนี่ย แม็กแนให้เฟลเชอร์ โหหลัง5นะแต่ทำไมเวลาบุกมันมากันเดือดจังวะโอ้ยอย่างดีที่มีลิเบโร่นะครับผมตามมาบล็อกได้ทันในจังหวะสุดท้ายนะครับอันนี้แบ็กซ้ายนะครับผมตามมาช่วยบล็อกถึงที่เลยครับ ให้ง่ายก่อนดีกว่า หลัง5นี่คือมึงวิ่งฝ่าไปยากอยู่นะเบบูมึงอย่าคิดว่ามึงจะผ่านทุกอย่างนะเว้ย <laughs> โอเค โอ้ยลูกนี้มีธงจากไลน์แมนไหมเนี่ยไม่มีด้วยนะครับผม20นาทีผ่านไปเนี่ยยังเสมอกันอยู่0-0นะครับโอ้โหผู้เล่นของเขานี่ดันสูงเอาเรื่องนะ โอเคโชจิโอ้หลังๆมานี่ฟอร์มดีครับโชจิ สูตรเดิมโยนตัดโอ้ยหลุดด้วย ยังไงจบ ยิงโอ้โหเรียบร้อยครับผม Nottingham Forest ได้ประตูขึ้นนำ 1-0 จนได้ครับจากอีลาสเบบูนะครับผมนี่เรื่องความกวนส้นตีนนี่ไว้ใจเขาครับ โอ้โห ยิงไม่หยุดจริงๆครับพักนี้ดูครับแดมนี่เห็นวิ่งทำทางแล้วโยนตัดมาโอ้โหมันวิ่งแหวก3มาเลยนะ โอ้โหใจคอพี่แกจังหวะนี้บอกเลยว่าความเร็วล้วนๆครับ อินเดีย ให้ ชี้บอลแบบนี้กูก็อดใจไม่ไหวที่จะโยนตัดสักที <laughs> เอาใหม่โซ ผ่านไปตามช่อง
Nope.
ยังได้อยู่
Nope.
โอ้โหจะโชว์ลากจี้แม่งเอ้ยมั่นใจเกินไปครับลูกนี้โดนแซะออกไปดื้อๆเลยครับแม็กแน่ ให้ไปที่มอสซี่ วิงส์ สวยฮิโนะ วิ่งดิวิ่งดิ ชอบวิ่งใช่เหรอโอเคแม่ไม่วิ่งสักทีนะครับผมแต่ว่ายังมาได้อยู่นะ ไม่ห่วงบอลครับเคนจิต่อให้อินเดียยิงด้วยขวาลูกนี้จะไปเหลืออะไรเลยครับผมโอ้โหสุดยอดครับน้องอินเดียนะครับผมกดประตูที่2ให้ nottingham forest ได้เป็นผลสำเร็จนะครับดูโอ้โหท่าเหี้ยอะไรเนี่ย <laughs> ผมเพิ่งเคยเห็นนะ กดมั่วนะครับผมโอ้แต่ท่ามันหาใช้ได้เลยครับชอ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 บ โอ้ดูครับวางเท้ายิง ระยะแบบนี้ขอให้บอกครับแกยิงได้อยู่แล้วครับระยะนี้น้องอินเดียนะท่าอะไรว่าท่ายืนกุมไข่เหรอโซ เอาไปเข้าทางเขาแม็กแน่
Nope.
โอเคไปติดบล็อกของลิเบโร่นะครับแล้วแซมบ้าขยันจัดครับนานๆทีได้ลงนะ <laughs> เราหวดยาวไปก่อนเลยดีกว่านะครับผม โอ้โหกรรมการแกใจร้ายครับนะเด็ดขาดจริงๆครับวันนี้ไม่เคยคิดจะแถมให้กูสักนิดเลยนะมารับชมเกมครึ่งหลังกันต่อเลยครับผมบิดเดอร์สโบเขี่ยเล่นต่อครับเบบู มาล้วงต่ำเลยครับผม โซ อู้ อิโนะว่างโอ้โหแต่กว่าจะโยนอินเดียใช้ความใหญ่โอ้ยแม่งเกือบไปครับผม corner ของทางมิดเดิลสโบรนะครับผม โยนเข้ามา แมคเคนน่าโอเคดักได้เคนจิฮิโนะนี่พอมายืนกลางเชื่อมเกมแล้วบทบาทหายจริงๆนะ ไป ฝากหน่อย โอ้โหแล้วแดมแม่งฟิตมาอะงั้นกูให้มึงเลยครับถ้าจะขยันขนาดนี้นะครับผมเจเกนแดม โอ้โหดูความเหนือไอ้เหี้ย โอ้โหหมดคำซิว่าครับ ถ้ามึงส่งให้เบบูยิงนี่คือมึงหล่อเลยนะคือไม่ใช่ว่าไม่ฝึกนะคือผมจับเจคเกนแดมฝึกเรื่องการจบสกอร์หนักเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวช่วงที่เหลือเนี่ยเอาโจเอลสโตนมาเล่นแทนฮิโนะนะครับแล้วก็แจ็คโคแบ็กลงไปคุมน้องแทนแซมมาโซซะหน่อยนะให้แกได้พักบ้างนะครับผมคุณพี่ตัวเก่าทั้งหลายลงมาปิดเกมให้น้องๆมันหน่อยนะครับขอ 2-0 clean sheet ครับเกมวันนี้ไม่ใช่พอแก๊งพี่ๆลงมาเยอะแล้วกลายเป็นว่า เกมเสียโดนไล่ตีเสมอนี่ไม่เอานะโอเคโชจิสวยครับทำหน้าที่ครับสโตน ลูกอีช่างไล่ครับ โอ้โห แม่กรรมการเป่าฟาวครับลูกนี้จะโดนเหลืองไหมเนี่ยโอ้โหโดนเหลืองด้วยแซมบ้าให้ลิเบโร ฝากสโตนครับสโตนลองไหลต่อเนื่องเลยครับผมโจลอรี่มาแล้วครับ โอ้โห ดีทุกอย่างแล้ว โอ้โหเรียบร้อยครับเจเกนแดม ลูกนี้ถ้ามึงยิงไม่เข้านะ แม่ มาจ้องหน้าซะหน่อยครับ <laughs> ท่านี้เจอในฟุตแชมป์โคตรร้อนเลยนะเว้ยไอ้ท่าไทยมุงเนี่ยดูครับทำกันมาสวยทุกอย่างแล้วนะครับผมความหวังอยู่ที่คนจบนะแล้ว ระยะนี้เข้าเถอะ <laughs> ออกไปด้านข้างลูกนี้ คิดไกลไปหน่อยครับลืมไปนักเตะเรา <laughs> มันยังดาวรุ่งอยู่นะครับผมแม่ โคแบ็กเอาจิ้มไม่ถึง โชจิอย่าให้หลุดฟอร์มนั่นไงหลุดไปแล้วเรียบร้อยครับผม โอ้โหแซมบ้าเสียประตูจนได้ครับผมอุตส่าห์กะว่าจะเก็บ clean sheet ซะหน่อยนะ ไม่ได้ครับโอ้โห เข้าพวดเองครับจังหวะนี้โทษใครไม่ได้เลยครับหมดปัญญาเซฟครับระยะเผาขนขนาดนี้กรรมการโอ้โหโทษให้5นาทีเลยเหรอ2นาทีผ่านไปแล้วนะครับผม ไม่อยากเสียประตูเพิ่มแล้วนะครับ บังไว้ไม่ยิงสักทีมันจะเอากูให้ได้แน่ๆเลยครับจังหวะนี้ต้องฝาก เฮ้ยโอ้ยแม่งหาช่องยิงจนได้ครับยังเป็น corner ของทางมิดเดิลสโบนะครับผม ลงมาช่วยเกมรับเลยเบบูอุ้ยเอ้ยอุ้ย เคลียร์ดิโอ้โหกว่าจะเคลียร์ได้นะครับแม่ริเบโร่นี่เป็นจอมเฝ้าเสาแรกจริงครับริเบโร่เนี่ยนี่ทำไม่ได้เขานี่เสียประตูที่2ไปแล้วครับแล้วก็มีรายงานจากทาง scout ของเรามาแล้วนะครับผมโอ้โห ตื่นเต้นจะได้เด็กใหม่มาร่วมทีมไหมเนี่ยไหนดูซิมีใคร potential แบบ ในชุดนี้เนี่ยผมว่าน่าจะมีแค่เบลคคันนิงแฮมนี่แหละครับที่น่าจะมีแววที่สุดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราเซ็นมาร่วม Academy สักหน่อยก็ยังดีนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันซิว่ามีใครเล่นตำแหน่งไหนบ้างนะครับผม ทางด้านของเด็กใหม่เนี่ยคันนิงแฮมอุ้ยหน้าเป้าเหรอกองหน้าตัวเป้าธรรมชาติเรามาแล้วว่ะโอ้โหแต่ว่าค่าพลังมึงน้อยมากเลยนะ skill move 4ดาวเลยนะโอ้โหรูปร่างเฮ้ยรูปร่างบางเกินไปว่ะโดยรวมเนี่ยแทบจะไม่มีจุดเด่นอะไรเป็นตุเป็นตะเลยนะครับเดี๋ยวดึงเข้าโปรแกรมฝึกซ้อมเลยแล้วกันนะครับผมก็คือเป็นกองหน้าแหละดีแล้วแต่ว่าจะเปลี่ยนประเภทเป็นจากเดิม balance เนี่ยเอาผมว่า poacher น่าจะเหมาะกับเขานะเอาแบบ super sub เปลี่ยนลงมาวิ่ง tap in เข้าไปเลยอะไรเงี้ยในส่วนของตารางคะแนนนะครับ nottingham forest ตอนนี้ก็โอ้โหนอริชนี่ไม่ธรรมดานะยังตีคู่มาติดๆเลยครับผมที่22แต้มนะครับบอร์นมัธที่3นะครับ18คะแนนแล้วก็วัตฟอร์ดขึ้นมา17คะแนนนะครับ nottingham forest ยังไม่แพ้ใครนะครับนอริชก็ยังไม่แพ้ใครนะรวมถึงคาร์ดิฟซิตี้ด้วยนะครับผมซึ่งไอ้2ทีมเนี่ยเรายังไม่เคยเจอใช่ไหมผมว่าเขาน่าจะมีของเหมือนกันครับผมโอเคครับสำหรับใครที่ชื่นชอบซีรีส์น้าสันตินะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันเหมือนเดิมนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ